ท่านผู้ชมครับ แม้คอนเสิร์ตวันนี้ของเราจะมีสเกลเล็กจน แต่เราขอเปิดพิธี แบบโอลิมปิกเวอร์เวอร์ ผู้เปิดไฟพิธีของเราในวันนี้ คุณบอยโกสิยพงษ์ ที่เดินมาด้วยนั่นคือเทรนเนอร์คู่ใจของเขาครับคุณนพพรชำนิ คุณบอยโกสิยพงษ์หรือชื่อจริงชีวินโกสิยพงษ์เกิดเมื่อวันที่ 5 กันยายน 2510 ปัจจุบันอายุ 46 ปี พื้นเพเป็นชาวจังหวัดกรุงเทพมหานคร การศึกษาในระดับมัธยมจบการศึกษาจากโรงเรียนเซนต์โดมินิก การศึกษาระดับมหาวิทยาลัย จบมหาวิทยาลัย UCLA ปัจจุบัน นอกจากเขียนเพลงแล้วพี่บอยยัง เป็นเจ้าของ1เหรียญทองกินวิบากจากการแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุเอเชียครั้งที่2 1เหรียญทองกินทนจากการแข่งขันกีฬายุวชนชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่ 31 และ1เหรียญทองคัดไทยจากการแข่งขันคัดไทยจากประเทศตุนิเซีย
เหนื่อยไหม เหนื่อย สวัสดีครับขอเชิญขอต้อนรับเข้าสู่การเปิดงานอย่างเป็นทางการของ Chevrolet นะ Love is Unplugged เล็กจน Verr 4D นะครับผม วันนี้พวกเราดีใจมากผมกับเทรนเนอร์ของผมนะครับคุณนพพรชำนิก็ ดีใจมากที่เราได้มาเปิดงานนี้แล้วเราก็จะเปิดกันอย่างที่ พวกเราตั้งใจเอาไว้ผม <laughs> ตกใจหมด ผมได้ขอให้ทุกท่านช่วยเอาไฟฉายมาจำได้ไหมครับ เอามากันเปล่า ไหนผมขอส่องดูใครที่ไม่เอามา เอามาเอายกไฟฉายขึ้นมานะครับสูงนะครับ นะครับ โอเค อย่างนี้ ขอเพลงหน่อยครับขอเพลงโอ้โห เหมือนดวงดาวเลยอะ นะ อันนี้ยกสูงเลย